ที่วัดศรีโสดา พระอารามหลวง อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคม ตันตระกูล ประธานชมรมนักวิทยุโทรทัศน์เชียงใหม่ ลำพูน เป็นประธานในการจัดกิจกรรม วันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ ปีที่ 92 โดยมีนางสาวมัณฑนา อาสากิจ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประธานชมรมนักวิทยุโทรทัศน์เชียงใหม่ลำพูน กล่าวว่า การจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมเนื่องในวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ ประจำปี 2565 ในโอกาสครบรอบ 92 ปี นับแต่ได้มีการกระจายเสียงทางสถานีวิทยุในประเทศไทย โดยชมรมนักวิทยุและโทรทัศน์เชียงใหม่ลำพูน ได้กำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับสื่อมวลชนและผู้เกี่ยวข้องในวงการนักวิทยุและโทรทัศน์ในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมทั้งถวายภัตตาหารเพลและอุปกรณ์ในการป้องกันเชื้อโควิด-19 แด่พระสงฆ์ด้วย